สวัสดีชาว Hero Game Shop ทุกท่านกันด้วยนะครับ และนี่คือ Face Plate หรือว่าฝาครอบ PS5 รุ่น Slim นะครับ กระแสกำลังร้อนแรงเกี่ยวกับ PS5 ตัว 30 ปี ไม่ใช่แค่กระแสนะครับที่ร้อนแรง ราคาก็ร้อนแรงด้วยตอนนี้เหยียบแสนไปแล้วอย่าว่าแต่หาตังค์ซื้อเลย หาตังค์กินข้าวให้ได้ก่อนตอนนี้นะครับ คนที่ซื้อไม่ได้แบบผมก็ขอชื่นชม หรือว่าเป็นผู้ชมที่ดีต่อไปแล้วกัน เอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อน ผมยังไม่ได้บอกใช่ไหมว่าฝาครอบตัวนี้เป็นสีเทารุ่น 30 ปี แถมยังแถมสติกเกอร์มาให้อีกด้วยเหมือนเป๊ะจะว่าไปแล้วมันก็เหมือนเราได้ซื้อเครื่อง Anniversary 30 ปีเลยนะเนี่ย ตัวเนี้ยออกแบบมาสำหรับคอนโซล PS5 Slim โดยเฉพาะเลยนะ สีเทาเรียบเท่ เนื้อเนียนสวยแบบนี้เลย มีให้เลือก 2 รุ่นแบบ Disc และแบบดิจิตอลนะครับ ตัววัสดุเนี่ยทำมาจาก ABS คุณภาพสูงนะครับผมออกแบบมาให้มีช่องว่างสำหรับอากาศเข้าทั้งสองด้านนะครับผมเพื่อให้มันกระจายความร้อนได้เร็วขึ้น การติดตั้งก็ง่ายง่ายนะครับเพียงแค่เราถอดฝาครอบตัวเก่าออกมา แล้วก็ใส่ตัว faceplate ตัวที่เราซื้อมาใหม่เนี่ยเข้าไปให้มันเข้าล็อกแค่เนี้ยก็ได้แล้วนะครับผมให้คุณภรรยาติดให้ก็ได้ครับผมแต่ว่าอย่าดีกว่า นี่หลังจากเราติดฝาครอบเสร็จแล้วเราก็มาแปะสติกเกอร์กันต่อเลยดีกว่านะครับผมเพิ่มความเหมือนได้ 80%เลยนะพอเราติดเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะผมตัวสติกเกอร์เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าเหมือนกับเราสามารถลอกได้ให้มันเหลือแค่ตัวฟอนต์อย่างเดียวนะครับ เสร็จแล้วเป็นไงเครื่อง 30 ปีงบครึ่งพัน สนใจสั่งซื้อได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับผมวันนี้พอละไปเล่นเกมจากเครื่อง 30 ปีดีกว่า <laughs> เอ้ยเดี๋ยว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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมไปจริงๆแล้ว